ร้านลับย่านท่าดินแดง ไม่มีชื่อร้านมีแค่บ้านเลขที่ 30 ไม่มีเมนูมีแค่ตู้แช่วัตถุดิบ เมื่อไปถึงก็สั่งตามวัตถุดิบที่แช่อยู่ในตู้เย็นหน้าร้านนี่แหละค่ะ วัตถุดิบมีเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆ มีไก่ มีปลา มีหมู มีเครื่องในแล้วก็มีผัก เจ้าของร้านมาอยู่เมืองไทยประมาณ 10 ปี เป็นคนจีนแท้ๆ เคยทำร้านอาหารที่เมืองจีนค่ะ ไก่ต้มจานนี้เด็ดมาก เค็มพอหอม เนื้อแห้ง ฉีกมาเป็นเส้นๆ เป็นจานที่อร่อยที่สุดสำหรับมื้อนี้ รากบัวจีนผัดหมูยอ เค็มๆ มันๆ เผ็ดนิดๆ อร่อยดีค่ะ ห่านพะโล้ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบฉบับแต้จิ๋วแท้ๆ ห่านตัวใหญ่แต่เนื้อจะไม่นุ่มมากนะคะ แต่หอมกลิ่นเครื่องพะโล้มากๆค่ะ สามารถเลือกจากในตู้ได้ว่าจะต้องการส่วนอกหรือส่วนสะโพก แต่ Madame Tuang คิดว่าเนื้อห่านพะโล้ส่วนอกนี่มันอร่อยสุดยอดค่ะ จะจิ้มกับน้ำจิ้มที่เรียกว่าซึ้งนี้ที่มีพริกกระเทียมแล้วก็น้ำส้มค่ะ จะมีน้ำพะโล้แยกถ้วยเอาไว้เพื่อใช้สำหรับราดข้าวค่ะ ถ้ายังจุใจไม่พอก็ราดซึ้งนี้ลงไปอีกหนึ่งรอบ กระเพาะและไส้หมูผัดผักกาดดองค่ะ จานนี้ไส้หมูเหนียวไปนิดค่ะ หอยกระพงผัดใบโหระพา หรือเรียกว่าปอกค่ะ หาทานยากผัดได้ดีค่ะ จานนี้หัวปลาจีนต้มเผือก ยังขาดความหอมจากปลาทิโป้หรือปลาตะเดียวตากแห้งค่ะ ร้านนี้ลักษณะเป็นตึกแถว 3 ห้องค่ะ เมื่อลูกค้าเข้ามาเยอะๆ เจ๊กก็เดินไปปิดประตูเหล็ก แต่ร้านยังไม่ปิดนะคะ เจ๊กบอกว่าเดี๋ยวทำไม่ทัน ขอปิดไว้ก่อน เป็นประสบการณ์อาหารแต้จิ๋วแบบแท้ๆค่ะ ไม่มีชื่อร้าน ปักหมุดมาที่ท่าดินแดงซอย 1 ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ สังเกตบ้านเลขที่ 30 บนเหนือประตูค่ะ ที่จอดรถริมถนนแล้วแต่โชคชะตาฟ้าอำนวยเลยค่ะ